3 วิธีที่เจ้าของร้านนวดร้านสปาเลือกใช้เวลาจ่ายค่าตอบแทนพนักงานค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการจ่ายแบบเงินเดือนค่ะ แต่วิธีนี้จะไม่ค่อยมีร้านไหนใช้เท่าไหร่นะคะ เราสามารถตั้งได้เลยค่ะว่าเราจะให้เงินเดือนพนักงานเท่าไหร่ เช่น 8,000 10,000 12,000 หรือ 15,000 บาท วิธีที่ 2 ก็คือการแบ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ 40 60 หรือ 50 50 ขึ้นอยู่ที่กฎเกณฑ์ของแต่ละร้านแล้วก็เรื่องของต้นทุนเลยค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 ก็คือวิธีที่ร้านนวดร้านสปา หรือแม้กระทั่งธุรกิจเสริมความงามร้านทำเล็บร้านทำผม เลือกใช้เยอะที่สุดเลยนั่นก็คือการประกันรายได้ค่ะ ซึ่งโมเชื่อว่ามีหลายคนคงเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ ประกันรายได้เนี่ยเป็นรูปแบบที่หลาย ๆ ที่เลือกใช้กัน หมายความว่าร้านเนี่ยจะการันตีรายได้พนักงานค่ะ เช่น ร้าน A ประกันรายได้ให้พนักงานวันละ 400 บาท หมายความว่าใน 1 วันพนักงานจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 400 บาทค่ะ เรามีค่าชั่วโมงให้เขา 100 บาท เขานวดได้ 3 ชั่วโมง เขาจะได้ค่าตอบแทน 300 บาท ซึ่งเราประกันให้เขา 400 ทางร้านต้องควักให้พนักงานอีก 100 บาทค่ะ พนักงานก็จะได้ประกันรายได้ 400 บาท และถ้าวันนั้นพนักงานนวดได้ 6 ชั่วโมง เป็นเงิน 600 บาท หมายความว่าเขาได้ 600 บาทแล้ว เราไม่ต้องควักให้เขาอีก นี่เป็นวิธีการที่ร้านนวด ร้านสปา ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ แล้วก็ธุรกิจด้านความงาม เลือกใช้กันเยอะค่ะ มีคำถามเกี่ยวกับธุรกิจด้านความงาม การให้เงินเดือน หรือคำถามอื่นๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจประเภทนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าแอดไลน์สอบถามได้เลยค่ะ